ใต้ท้องทะเลอันกว้างใหญ่ไกลเกินกว่าที่สายตามนุษย์จะหยั่งถึง มีเรื่องราวของชีวิตที่งดงามและเปราะบางกำลังดำเนินอยู่ นี่คือแม่ปลาหมึกยักษ์ผู้กำลังเตรียมตัวให้กำเนิดชีวิตใหม่ และเมื่อถึงเวลาพวกมันจะกลับมายังถ้ำที่ปลอดภัยทำหน้าที่สืบต่อชีวิตวงจรที่ดำเนินอย่างไม่สิ้นภายใต้แสงเช้าที่ลอดผืนน้ำปลาหมึกยักษ์แผ่หนวดทั้งแปดราวกับเต้นระบำม่านหมึกโปร่งใสลอยตามกระแสน้ำงดงามและลี้ลับดังศิลปะแห่งธรรมชาติใต้ทะเลที่เรามองไม่เห็น เธอเลือกถ้ำลึกมืดมิดปลอดภัยจากนักล่าเพื่อวางไข่หลายหมื่นฟองอย่างทนุถนอม โลกใต้ทะเลลึกเหมือนอีกจักรวาลหนึ่งที่มนุษย์แทบไม่เคยได้เห็น นักดำน้ำสองคนพบแม่ปลาหมึกที่กำลังเฝ้าไข่อย่างสงบ หนึ่งในนั้นส่งสัญญาณให้ปล่อยเธอไป พวกเขาค่อยๆถอยห่าง ทิ้งไว้เพียงความเคารพต่อชีวิตเล็กๆใต้ท้องทะเลลึก แม้ธรรมชาติจะดุดันเพียงใดเธอก็ไม่ละทิ้งลูก จากนี้เธอจะไม่ออกหาอาหารอีกเลย ใช้เวลาหลายเดือนเพียงเพื่อดูแลลูกน้อย ใช้หนวดโบกน้ำให้ออกซิเจนหมุนเวียน ปกป้องจากศัตรูที่เข้ามาใกล้ แม้ร่างกายจะอ่อนแรงลงทุกวัน เธอก็ไม่ยอมละทิ้งหน้าที่นี้ ในถ้ำมืดลึกใต้ท้องทะเล แม่ปลาหมึกยักษ์นอนนิ่งเฝ้ารังไข่ที่แขวนเรียงเป็นพวงสีขาวนวลละเอียดดังผืนไหม เธอไม่ยอมละสายตาแม้เพียงชั่วขณะ ทุกหนวดขยับเบาๆโบกน้ำให้ไหลเวียนเพื่อมอบออกซิเจนแก่ลูกน้อยที่ยังไม่ลืมตา เดือนแล้วเดือนเล่าร่างกายของเธอเริ่มซูบผอมอ่อนแรงลงทีละน้อย แต่ความมุ่งมั่นไม่เคยสั่นคลอน ทุ่มเททุกลมหายใจเพียงเพื่อปกป้องชีวิตเล็กๆ และแล้วชีวิตใหม่ก็กำลังจะเริ่มต้น ลูกหมึกจิ๋วโปร่งใสเหมือนดาวเล็กๆ ลอยออกสู่ท้องทะเลกว้าง ก่อนจะรวมตัวเป็นฝูงนับพันตัว ราวกับฝุ่นดาวเคราะห์ที่เปล่งประกาย นี่คือป่าปะการังแห่งชีวิตเต็มไปด้วยความเคลื่อนไหวและสีสันไม่รู้จบ ลูกปลาหมึกจิ๋วนับพันตัวเพิ่งลืมตาดูโลกลอยไปตามกระแสน้ำราวกับฝุ่นดาวเคราะห์ที่เปล่งประกาย พวกมันยังไร้เดียงสา แต่ต้องเผชิญความท้าทายมากมายตั้งแต่วินาทีแรกของชีวิต แม่หมึกทำหน้าที่จนวินาทีสุดท้าย เธอจากไปอย่างเงียบๆ เพื่อเปิดทางให้ชีวิตใหม่เดินต่อ บางช่วงเวลาใต้ท้องทะเลก็ราวกับบทกวีที่มีชีวิต และท้ายที่สุดชีวิตก็หวนคืนสู่รากเหง้า วัฏจักรของท้องทะเลยังคงดำเนินต่อไป ลูกหมึกต้องเรียนรู้การเอาตัวรอดหลบหนีศัตรูด้วยการพรางตัวและค่อยๆเติบโต จากผู้ถูกล่า พวกมันจะค่อยๆ กลายเป็นนักล่าที่ว่องไวและชาญฉลาด และเมื่อถึงเวลาพวกมันจะกลับมายังถ้ำที่ปลอดภัยทำหน้าที่สืบต่อชีวิต วงจรที่ดำเนินอย่างไม่สิ้น และเมื่อถึงเวลาพวกมันจะกลับมายังถ้ำที่ปลอดภัยทำหน้าที่สืบต่อชีวิต วงจรที่ดำเนินอย่างไม่สิ้นสุด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้คนทำช่องด้วยนะคะ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ